สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของพระเจ้าแผ่นดินผู้ที่ไม่ทรงสถาปนาพระบรมราชินีค่ะ ซึ่งในราชวงศ์จักรีนั้นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งที่ไม่ทรงสถาปนาสมเด็จพระราชินีเลยก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามค่ะคุณผู้ฟัง รัชกาลที่สามเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีครองราชย์สืบต่อจากพระราชบิดาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง เมษายน พศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รวมแล้วเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่คุณผู้ฟังคะตลอดรัชสมัยของพระองค์ไม่มีการตั้งพระบรมราชินี พระอัครมเหสีหรือพระมเหสี ทั้งๆที่พระองค์ทรงมีพระภรรยาเป็นเจ้าจอมมารดาและเจ้าจอมถึงจำนวน ห้าสิบหก คน รัชกาลที่สามทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับสมเด็จพระศรีสุลาลัยหรือเจ้าจอมมารดาเรียม ประสูติในวันจันทร์เดือนสี่แรมสิบค่ำปีมะแมตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันสามร้อยสามสิบ ทรงมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าชายทัพ ในปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบหก ในแผ่นดินรัชกาลที่สอง พระองค์เจ้าชายทัพได้รับการสถาปนาเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ กำกับราชการกรมท่า กรมพระคลังมหาสมบัติ กรมพระตำรวจ ว่าความฎีกา ทั้งได้รับการไว้วางพระราชหฤทัยให้รับราชการต่างพระเนตรพระกรรณอยู่เสมอ กระทั่งพระราชบิดาเสด็จสวรรคต พระองค์จึงได้เสด็จเสวยราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นรัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งเป็นที่ทราบกันว่าตลอดรัชสมัยของพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น พระองค์ทรงเผชิญปัญหาทางการเมืองเรื่องสิทธิธรรมหรือพระชาติกำเนิด เพราะประสูติแต่พระมารดาที่เป็นตำแหน่งเจ้าจอมมิใช่พระมเหสี ขณะที่พระอนุชาก็คือเจ้าฟ้ามงกุฎ ซึ่งภายหลังก็คือรัชกาลที่สี่ ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี แม้ว่าปัญหาดังกล่าวจะไม่กระทบต่อพระราชอำนาจโดยตรง แต่ก็ถือว่าทำให้เกิดความคลางแคลงใจในหมู่ชนจำนวนหนึ่ง ชาวต่างชาติที่เข้ามาติดต่อเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักสยาม มองว่าพระองค์คือลูกนอกสมรสของพระเจ้าแผ่นดินองค์ก่อน และรุนแรงถึงขั้นมองว่าพระองค์เสด็จขึ้นครองราชจากการชิงราชสมบัติจากสมเด็จพระอนุชาธิราช สภาวะการดังกล่าวอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งพระราชฤทัยว่าจะคืนราชสมบัติแก่เจ้าฟ้ามงกุฎ เมื่อสิ้นรัชกาลของพระองค์จึงไม่ทรงสถาปนาพระบรมราชินี แม้จะทรงมีพระราชโอรสที่ประสูติในเจ้าจอมมารดาอยู่หลายพระองค์ด้วยกัน แน่นอนว่าพระราชโอรสที่ประสูติแต่พระมารดาที่มีพระอิสยยศเป็นพระบรมราชินีย่อมมีสิทธิธรรมในการสืบราชสมบัติต่อจากพระองค์ แต่กลับทรงปล่อยให้ตำแหน่งดังกล่าวว่างเว้น มีเพียงตำแหน่งเจ้าจอมมารดากับเจ้าจอมเท่านั้น รัชกาลที่สามทรงมีเจ้าจอมมารดาและเจ้าจอมทั้งสิ้น ห้าสิบหก คน ในจำนวนนี้เป็นเจ้าจอมมารดา สามสิบหก คน อย่างเช่นเจ้าจอมมารดาเอมใหญ่ พระธิดาในกรมขุนสุนทรภูเบศร เจ้าจอมมารดาจันหรือเจ้าจันแห่งเวียงจันทร์ พระราชธิดาเจ้าอนุวงศ์ ส่วนเจ้าจอม ยี่สิบ คน อย่างเช่นเจ้าจอมกรีบ ธิดาเจ้าพระยาบดินทร์เดชาหรือสิงห์สิงหเสนี และเจ้าจอมน้อยเล็ก หรือน้อยเล็กณนคร ธิดาเจ้าพระยานครศรีธรรมราช เป็นต้น ทรงมีพระราชโอรส ยี่สิบสอง พระองค์ พระราชธิดา ยี่สิบเก้า พระองค์ รวมเป็น ห้าสิบเอ็ด พระองค์ ทั้งนี้ไม่มีอะไรยืนยันได้ว่าการที่พระนั่งเกล้าไม่ทรงสถาปนาสมเด็จพระบรมราชินี เป็นเพราะทรงตั้งพระราชหฤทัยจะคืนราชสมบัติแก่เจ้าฟ้ามงกุฎอย่างจริงจังหรือไม่ อันที่จริงตำแหน่งดังกล่าวก็ไม่ใช่สิ่งยืนยันรับประกันว่าพระราชโอรสของพระองค์จะสืบราชสมบัติอย่างแน่นอน เพราะตัวพระองค์เองยังเป็นพระราชโอรสในเจ้าจอมมารดา มิใช่พระราชโอรสในพระอัครมเหสี เมื่อมีพระประชวรก่อนจะเสด็จสวรรคต ยังทรงมีพระราชดำรัสอนุญาตให้ขุนนางน้อยใหญ่ ปรึกษาพร้อมกันเมื่อเห็นว่าพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ใด เป็นที่ยินดีแก่มหาชนทั้งปวงได้ ก็ให้ยกพระบรมวงศ์พระองค์นั้นขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ส่วนหนึ่งที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ เห็นจะเป็นที่พระนั่งเกล้าทรงมีพระราชดำรัสกับพระยาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงมูลนาค ในตอนหนึ่งว่า ที่มีสติปัญญาพอจะรักษาแผ่นดินได้อยู่ ก็เห็นแต่เจ้าฟ้าใหญ่ ซึ่งเจ้าฟ้าใหญ่ก็คือรัชกาลที่สี่นั่นเองนะคะ ก็เห็นแต่เจ้าฟ้าใหญ่ ท่านฟ้าน้อย ท่านฟ้าน้อยนี่ก็คือพระปิ่นเกล้า กระนั้นก็มิได้รับสั่งมอบให้โดยตรง เพราะสุดท้ายก็ทรงปล่อยให้เป็นที่ประชุมของพระบรมวงศานุวงศ์กับขุนนางทั้งหลายคัดเลือกกันเองค่ะคุณผู้ฟัง เรื่องของการที่พระองค์ไม่ทรงสถาปนาพระบรมราชินี อาจจะมีเหตุผลในเรื่องของการที่จะถวายแผ่นดินคืนให้เจ้าฟ้ามงกุฎก็เป็นได้ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่มีใครสามารถที่จะยืนยันได้ และพระราชโอรสของพระองค์ทั้ง ยี่สิบสอง พระองค์ ก็เกิดแต่เจ้าจอมมารดาและเจ้าจอมค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน ดอทคอม ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ